นี่เราจัดเป็นผักบุ้งนะคะ เพราะว่าตาจะได้หวาน ขอให้เราอย่าได้อดได้อยากอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เราซื้ออาหารมาบริจาคกับน้องแมวดูดำ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่องม่อนจัดให้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาเที่ยววัดและไปทำบุญให้อาหารเต่าและปลาเนาะแล้วก็จะไปให้อาหารน้องแมว แต่ก่อนอื่นนะคะ จะขอบอกคร่าวๆนะคะ วัดเนี้ยเริ่มสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2436 ซึ่งณตอนนี้ก็ประมาณอายุของวัดนะคะ ก็ 131 ปีเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวชมกันนะคะ ว่าที่วัดเนี้ย มีอะไรที่แบบ เราไปขอแล้วเราได้บ้าง หรือเราจะไปทำบุญ ที่ไหนบ้าง โอเคไปค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพากันไปให้อาหารเต่าก่อนนะคะ เช้านี้นะคะ ไปเลยค่ะ ขายไงคะ อันนี้ถาดเท่าไหร่คะ10 บาท แล้วผักบุ้งอะคะ10 บาท เต่าชอบกินอะไรคะ ผักบุ้งหรือว่า กำละ10นี่ค่ะ นี่เราจัดเป็นผักบุ้งนะคะ เพราะว่าตาจะได้หวาน นี่
ค่ะม่อนก็จะขอพูดเพิ่มเติมเรื่องการให้อาหารเต่าหรือเราจะมาทำบุญให้อาหารเต่านะคะ เขาบอกว่าการที่เราทำบุญให้อาหารเต่าก็คือส่งเสริมเราในเรื่องของอายุเรื่องสุขภาพ ความอดทนอดกลั้น ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ มันจะส่งเสริมให้เรามีความอดทนมากขึ้นในสิ่งที่เราทำไม่ว่า เราจะมีเรื่องปัญหาครอบครัว เรื่องการงานเรื่องหน้าที่การงานเนี่ยถ้าเรามาทำบุญเกี่ยวกับพวกเต่าเนี่ยคือเขาบอกเราก็จะผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปได้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ ที่จะต้องไปหาหมอบ่อยๆ แนะนำให้มาทำบุญโดยการให้อาหารเต่านะคะ จะดีมาก
ดู กินไหม อันนี้นะคะเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าที่วัดเนี้ย ในบ่อเต่าเนี้ยมีเต่าทั้งหมดกี่ตัว อันนี้จะเป็นคำถามนะคะ เดี๋ยวใครตอบได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีรางวัลให้ ปึ๊บ เดี๋ยวปล่อยน้องลงก่อน เดี๋ยวเราจะบอกนะคะว่าการทำบุญกับเต่าเนี่ยมีความหมายอย่างไร การทำบุญบ่อเต่านะคะ หรือว่าการปล่อยเต่า การมาให้อาหารเต่าเนี่ย คือเขาบอกว่าจะส่งเสริมในเรื่องของความที่มีอายุยืน และเหมาะสมสำหรับคนที่ต้องทำงานที่มีแบกภาระไว้เยอะๆ มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเยอะ เพราะว่าเต่าเนี่ยคือก็ถือว่าเต่าเนี่ยมีความอดทนสูง ไม่ว่าจะทำอะไรเงี้ยคืออย่างเช่นดูสังเกตดูเต่าเนาะ เต่าเนี่ยเวลาที่เขาเดินเนี่ยกระดองของเขาเนี่ยก็คือเหมือนว่าอยู่ที่หลัง มันจะมีความทุกข์ความเหนื่อยอะไรเงี้ย ถึงบอกว่าต้องการเรื่องของอายุ เรื่องสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรื่องการทำงาน อย่างเงี้ยเหมาะสำหรับคนที่อยากจะมาให้อาหารเต่า
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศวัดโพสพนะคะ ช่วงประมาณ 11 โมง
เดี๋ยวเราจะไปซื้ออาหารปลาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปให้ บ่อปลาที่ตรงนู้น
อาหารปลานี่ซื้อที่วัดนะ
ใช่ใช่คือเราต้องมาซื้ออาหาร เหมือนว่าใครจะเอามาก็ได้แต่เราจะมาซื้อที่นี่เพราะว่าเงินก็เข้าทำบุญที่วัดอะไรเงี้ย เอา3ถุง เป็นเศษขนมปังที่เวลาที่เราเหลือจากการให้ปลาแล้วใช่ไหม เนี่ยนกก็จะมากิน
วิธีการให้อาหารปลาที่ถูกต้อง
ก็ไม่ต้องมีอะไรมากก็คืออธิษฐานนะคะก็คือเราซื้อมาเนี่ยเราก็อธิษฐานว่า เราก็คือ เหมือนเป็นงานว่าเราให้เขาอย่างเงี้ยก็ขอให้เราอย่าได้อดได้อยากอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นไม่มีอะไรมากเพียงแค่ว่าการทำบุญก็คือเป็นส่วนหนึ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราสบายใจแค่นั้นเอง อย่าไปคิดอะไรมากถ้าเกิดว่าเราคิดจะทำ ถามว่าทำไมถึงชิ้นใหญ่ใช่ไหม ถามว่าถ้าเกิดชิ้นแค่เนี้ย มันจมมันก็ละลายแล้ว ใช่ไหมแต่ก็จะหักครึ่งหน่อยแล้วกันเนาะ
น้องพูดว่า
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปไหว้พระกันเนาะ ซึ่ง ตรงเนี้ยคือม่อนอะเวลาจะมาขออะไรก็จะไปขอณตรงนี้แล้ว คิดว่า ได้ทุกครั้ง ไปกัน นี่เดี๋ยวเราได้แล้วนะคะ ไปค่ะ
ม่อนก็ชอบปิดแผ่นทองที่ย่ามของท่านนะคะ เพราะว่าเราจะได้มีเงินมีทองอยู่ตลอดเวลานะคะ ฟักเมื่อไรก็ได้ตอนนั้นนะคะ แล้วก็จะปิดแผ่นทองที่เท้าท่านนะคะ เพราะว่าเราทำงานเราต้องเดิน เราต้องใช้แข้งขาในการเดินนะคะ แล้วก็จะมีปิดที่มือท่าน เพราะว่าตัวม่อนเองเนี่ยม่อนทำงานเกี่ยวกับการใช้มือเป็นสำคัญเลยนะคะ เพราะว่าเราทำงานเกี่ยวกับพวกศิลปะเนาะ
โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราซื้ออาหารมาบริจาคกับน้องแมวเนาะ อยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าวันนี้เราจะซื้อไปเยอะไหม โอเค ไปเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารกัน วันนี้เรามาถวายอาหารแมวที่วัดโพสพนะคะ โอเคค่ะสำหรับคนไหนนะคะที่อยากจะมาทำบุญที่วัดโพสพผลเจริญ มาให้อาหารเต่ามาให้อาหารปลาหรือจะซื้ออาหาร น้องแมวมาก็ได้เนาะแล้วก็ไปทำบุญกับ ที่ศาลา สามารถถามเขาได้ค่ะว่าสำนักงานของหลวงพี่หนึ่งอยู่ตรงไหนก็ไปหาท่านได้นะคะ วิธีการมานะคะก็ถ้าเรามาจากกรุงเทพเนาะก็มาเส้น พหลโยธินนะคะ แล้วก็เลียบเข้ามาตรงซอย39พหลโยธิน62นะคะ ก็จะเจอวัดโพสพค่ะก็เข้ามา แต่สำหรับคนไหนนะคะ ที่ไม่มีรถหรือใครที่จะมา BTS นะคะ ก็นั่งสายสีเขียวมาลงสถานีคูคต แล้วก็ต่อพี่วินมาประมาณ 20 บาทก็มาถึงที่วัดโพสพผลเจริญ แค่นี้ค่ะ ง่ายๆนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็จบสำหรับการพาทัวร์ไหว้พระที่วัดนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะว่าเราจะไปที่ไหนนะคะ เดี๋ยวรอติดตามชมนะคะ วันนี้นะคะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องของม่อนกับน้องเงินนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ